ค่ะได้จังหวะค่ะ ตัวไส้ในให้เห็น เจ๊พาซูมดูใกล้ๆ ตัวนี้โครงสร้าง2ชั้นนะคะ พร้อมหลังคาเต็มรูปแบบ 3x6 ตัวนี้อยู่ที่ 230,000 ปูกระเบื้อง ชั้นล่างพร้อมระบบไฟ ทุกอย่าง ปาดมา ให้เห็น ขออนุญาต request ตรงนี้ก่อนให้เห็น เพื่ออะไรบ้างไม่บอกค่ะ เพื่อความแน่นหนา โครงสร้าง ให้เห็น แต่ถ้าเป็นช่างก็จะรู้ดี แต่ถ้าเป็นลูกค้าก็ยึดเกาะฝาผนัง นั่น ไหนว่าไม่บอก บอกคือเก่า ให้เห็น ให้เห็นทุกมุม ตัวที่ซอยเหล็กหนาๆเนี่ยอุ้ยซอยอะไรซับซ้อนซอยฝ้าค่ะ ใส่ฝ้าเมทัลชีทด้านบนใส่ เชอร่าหนา 18 มิล ซอยเป็นช่องเป็นตาเป็นตาอย่างเงี้ย เผื่ออนาคตลูกค้าจะเจาะฝาผนังทำเคาน์เตอร์ทำนั่นทำนี่ทำหิ้งพระนั่นนี่ได้หมดเลยค่ะ เนี่ย เชื่อมแน่นๆ แข็งแรง เจรอบอบางถามว่าโอ๊ยใส่เสื้อกล้าม เธอเมาใบกระท่อมถือว่าฉันนะบ้าหาว่าอะไร พากูตายลูกกูยังไม่ได้กินได้เว้นนี่ ท่านกูกินกูก็บอกว่ากินมันหรอก ให้เห็นเลย กลับกล้องกัน ในการซอย standard ราวกันตกจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นอกจากลูกค้าจะเพิ่มเผื่อมีเด็กอนาคตอย่างเงี้ย ที่จริงก็โอเคแล้วแหละ แต่ถ้ามีเด็ก ลูกค้าจะ แนะนำให้เป็นตะข่ายอย่างนั้น ให้เห็น ก็ยิ่งสูงไม่หนาวหรอกซอยเหล็กไหลอยู่พาไต แล้วก็ซอยเหล็ก ถักเหล็กรับ อันนี้หลังคาค่ะ ลูกค้ากังวลว่าพายุเข้า หลังคาจะไปไหมถ้าบ้านไปค่ะ บ้านปกติไปหลังคาบ้านเจ๊ก็ไปค่ะ มันเป็นบ้านลูกค้าอาจจะแข็งแรงกว่าบ้านทั่วไป double ด้วยซ้ำเพราะว่าการซอยเหล็กการ ถักเหล็ก รับ มาในนามน็อคดาวน์เฉยๆก็บอกแล้ว request เฉพาะตู้นี้ 230,000ค่ะ ได้ซ้ำนี่ตีเจ้บอหลา เดี๋ยวจะเอา product ให้ดูปูกระเบื้องพร้อม ประตู 1.60 เมตรคูณ2 เมตรหนึ่งด้าน1 2 3กระจก3อ่ะจบตัว เฮ็ดให้ป่านนี้แล้วขอร้องละ สั่งใจมาหันดอก อยากเฮ็ดงาน อยากพัฒนาฝีมือเจ้าของขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ กับการแนะนำที่สุภาพเหมาะสม เจมากมากดอก เจไม่ได้รู้ 100%เจน้อมรับคำ แนะนำครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ